วันเสาร์ที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการทำงานภาคสนามครั้งนี้ของผมหนึ่งบดินทร์อริยพัฒน์ได้มีโอกาสร่วมลงพื้นที่กับคณะผู้บริหาร และเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุตรดิตถ์นำโดยนายฉลองฤทธิ์ ศรีสูงเนิน ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุตรดิตถ์ในการตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานทุกระดับที่ร่วมปฏิบัติหน้าที่ในการรับมอบวัสดุอุปกรณ์ เพื่อจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรี ทั้ง เก้า อำเภอ หนึ่ง เทศบาลเมือง สิบสาม เทศบาลตำบลของจังหวัดอุตรดิตถ์ภาพเบื้องหน้าคือกล่องวัสดุ เสียงประกาศตรวจสอบรายชื่อ แต่สิ่งที่อยู่เบื้องหลัง คือหัวใจที่เข้มแข็งของเจ้าหน้าที่ทุกคน หนึ่งในภารกิจสำคัญที่เราไม่อาจมองข้าม คือการทำงานของผู้ตรวจการเลือกตั้งทั้ง ห้า ท่าน ที่ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจ ลงพื้นที่อย่างใกล้ชิด ครอบคลุมทั่วทั้งจังหวัดอุตรดิตถ์ เพื่อให้การเลือกตั้งครั้งนี้เกิดขึ้นอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรม และชอบด้วยกฎหมายเป็นธรรมชาติที่สุด ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่เขตเมือง พื้นที่ห่างไกล หุบเขาลึก หรือตำบลชายแดน ไม่มีคำว่าไกลเกินสำหรับหัวใจของผู้ตรวจการเลือกตั้ง ที่พร้อมจะไปถึงทุกหน่วยเลือกตั้ง บางพื้นที่ต้องตื่นก่อนรุ่งสาง ขับรถหลายชั่วโมง ข้ามเขาลัดเลาะทางลูกรัง ข้ามลำธาร เพียงเพื่อให้แน่ใจว่าหน่วยเลือกตั้งในทุกตำบลทุกหมู่บ้าน ได้รับวัสดุอุปกรณ์อย่างครบถ้วน เจ้าหน้าที่ได้รับการสนับสนุนและขวัญกำลังใจไม่ตกหล่น อย่างเช่นเทศบาลตำบลจริม อำเภอท่าปลา ที่ต้องเดินทางฝ่าถนนแคบ ลัดเลาะแนวเขา หรือบ้านกิ่วเคียน หมู่บ้านเล็กๆ ในหุบเขาที่มีนักเรียนแค่ ยี่สิบสาม คน แต่หัวใจประชาธิปไตยกลับยิ่งใหญ่เกินตัว ผู้บริหารของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุตรดิตถ์และผู้ตรวจการเลือกตั้งบางท่าน ต้องเดินเท้าขึ้นเขาไปเพื่อเยี่ยมให้กำลังใจ พร้อมรับฟังปัญหาหน้างานอย่างใกล้ชิด แม้จะเหนื่อย แม้ฝนตก แม้แดดร้อน แต่ไม่มีใครบ่นสักคำ เพราะพวกเรารู้ว่าหน้าที่นี้คือความรับผิดชอบที่มีเกียรติสูงสุดในการทำงานของผู้ตรวจการไม่ใช่แค่ตรวจสอบ แต่คือการตรวจเยี่ยมและรับฟัง การปกป้องหลักการ และการเป็นที่พึ่งพาให้กับเจ้าหน้าที่และประชาชน พวกเขาคือด่านหน้าของประชาธิปไตย ที่คอยเฝ้าระวัง ป้องกัน และทำให้ทุกขั้นตอนของการเลือกตั้ง สะอาด โปร่งใส และเป็นธรรม และนี่คือภาพเบื้องหลังที่สังคมอาจไม่เคยเห็น แต่คือพลังเงียบที่สำคัญต่อความเชื่อมั่นของประชาชน ขอแสดงความนับถืออย่างสูงแด่ผู้ตรวจการเลือกตั้งทุกท่านที่ลงพื้นที่อย่างเต็มที่เต็มความสามารถ ในทุกอำเภอทุกตารางนิ้วของจังหวัดอุตรดิตถ์เพื่อพิทักษ์หลักนิติธรรมและศักดิ์ศรีของประชาธิปไตยไทย ขอบคุณจากหัวใจที่ทุกท่านทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ใช่แค่งาน แต่คือความภาคภูมิใจของทั้งประเทศ พรุ่งนี้ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราจะได้เห็นประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันอย่างพร้อมเพรียง พวกเราทุกคนพร้อมจะเป็นพลังสนับสนุน เพื่อให้ทุกเสียงสะท้อนถึงอนาคตที่พวกเขาเลือกเอง การทำประโยชน์เพื่อตนเองก็เป็นความภาคภูมิใจ การทำเพื่อครอบครัวก็ยิ่งภาคภูมิใจมากขึ้น แต่การทำเพื่อส่วนรวมเพื่อประเทศชาติ นั่นคือความภาคภูมิใจที่ไม่มีวันสิ้นสุด ผมขอคารวะหัวใจของทุกท่าน เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนทั้ง เก้า อำเภอ หนึ่ง เทศบาลเมือง สิบสาม เทศบาลตำบล รวมถึงทุกมือ ทุกแรงใจที่ร่วมกันขับเคลื่อนประชาธิปไตยในครั้งนี้ เรากำลังสร้างอนาคตด้วยความร่วมมือและความเสียสละในวันนี้ ด้วยความเคารพจากใจ
ให้สายได้สวยดังเดิม แค่ปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหม แค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจ ไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง